โอ้ย
เชล
อะไรอีกแล้ว
แม่ไปซื้อของอ่ะ
ของ
เออ รอนานแล้วแม่เนี่ย
ไปเตะ แต่ว่ารถยนต์ไปนะ
โอ้โห แม่นั่งไม่ได้ แม่เมารถ รถยนต์น่ะ
โอ้ นั่งไปเถอะ
มันเมารถ
นั่งหลังก็ได้
ไม่เอา ข้างหลังเดี๋ยวขากลับก็ต้องใส่ของมา
โอ้โห เมารถ โอ้ย ไปไปไป งั้นไป โอ้ย ถึงแล้ว
โอ้ย เสียวเว้ย
โอ้โห
ไม่มีเบาๆ เลย
ดูดิ กะละมังมือสองก็เอามา ผมบอกให้แม่เอารถยนต์ไปนะเนี่ย
ก็แม่เมารถน่ะ จะไปได้ไงเล่า ก็ยังเอามาไม่หมด
ผมบอกให้แม่เอารถยนต์ไปเนี่ย กะละมังมือสองก็เอามา
อะไร อะไรกัน เมารถ เมารถ
ผมบอกให้แม่มึงเอารถยนต์ไปขนของ ไปซื้อของ
อ่ะ แล้วแม่เอารถยนต์ไปอ่ะ
บอกเมารถ
แม่เมารถเนี่ย แล้วดูเนี่ยไปของก็ได้มาหน่อยเดียว
ให้นั่งหลังก็ไม่นั่ง ดู กะละมังมือสองก็ซื้อมา กระติกนี่ ฮูลาฮูปนี่ กระถางนี่ หมวกกันน็อกนี่ ซื้อมาทำไม
ก็จะมาปลูกต้นมงต้นไม้ ดินยังไม่ได้
พากูเดินรอบตลาดเลย โคตรเหนื่อยเลย กูจะบอกให้แม่
เสียงดังก็นึกว่ามีอะไร
กูไว้นั่งหลังข้างหลังก็บอก
ก็ไม่เบาๆ เลย โอ้โห มาอย่างแรงเลย โอ้ย
ทีหลังแกไปเอง
เออ
ไปเองเลย
เออ เออ เออ
นึกว่าทะเลาะอะไรกัน ตกใจวิ่งมาดู
โอ้ มันขับรถสิ เห็นไหมล่ะน่ะ ตาย ชนโน่นชนนี่ ไม่มีเบาเลยอ่ะ คนนั่งมาไม่นึกถึง โอ้ย หมดแล้ว ข้าวของพังหมดเลยเนี่ย โอ้ ขับรถอ่ะ โอ้ย เหนื่อยก็มันไวลูกเขยเนี่ย ฮูลาฮูปเนี่ยจะออกกำลังกายเนี่ย ซื้อมาออกกำลังกายเนี่ย เผื่อจะมีผัวสัก 10 คนเนี่ย ก็จะบ่นอยู่นั่นเนี่ย หมวกกันน็อกเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ย มันจะได้มีใส่ ไม่ได้จะบ่นนะ ก็ซื้อของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โห เออ กระติกน้ำเนี่ยก็เอาไว้ใส่เนี่ย ไว้ใส่น้ำกิน ก็มีประโยชน์เนี่ย สายยางก็ไปเดินสวน ของก็ยังไม่ครบ กระถางเอามาปลูกต้นไม้ก็ได้มาแค่เนี้ย ดูสิเนี่ย ของมาไม่หมดเลย ได้มาอย่างละหน่อยละหน่อย โอ้โห แล้วมันก็ยังจะบ่นเราอยู่นั่นแหละ เออ เนี่ยโต๊ะจะได้มาไว้นั่งมั่ง ของมันมีประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ว่าเราอยู่นั่นเนี่ย ใช้มันเนี่ยมันน่ารำคาญ ใช้ไปบ่นไป ขับรถก็ไม่มีจะระวัง เอาอะไรล่ะ ไป ไป ไปเลย